สวัสดีจ้า เบิ่งวิวคือเก่าจ้ะพี่น้อง วิวสิ 3 ทุ่มแล้ว ยังบ่ทันกลับบ้านกลับเมืองอยู่เด้อนี่ มันบ่ออก มันบ่เห็นหุ่ง กำลังสิพากันกลับบ้านแล้วจ้า สิ 3 ทุ่มแล้ว ยังแจ้งจ่างป่างอยู่ แต่ว่าเบิ่งวิวเด้อ ฟ้างามคักบ่ ฟ้างามงาม บรรยากาศดีดีเด้อ เย็นดีคือหยังนี่ วังแคมมารินจ้า วัง เปิดไฟแล้ว แต่ว่ามันยังบ่ มันบ่มืดแหมจ้า หน้าร้อน บรรยากาศ วังแดงจ้า วังแดงมอสโกจ้า บรรยากาศ คนก็มาเลาะเที่ยวหลายหลายพี่น้องเห็นไหม วิวงามๆ ดอกไม้แฮ่งงามคัก เห็นบ่พี่น้อง พี้ ดอกไม้เต็มเลยเด้นี่ มีแต่ดอกไม้ งามบ่ฟ้า ไปเบิ่งสีฟ้าดู เด็กน้อย จ้ะ งามบ่ ปานในหนังอะโลด วิว สีฟ้า วิวงามงามเด้อจ้ะเด้อ หมู่ไปนี่จากแล้ว ดอกไม้ บรรยากาศจะ 3 ทุ่มจ้า บรรยากาศสิ 3 ทุ่ม งามบ่จ้า งามบ่ ท้องฟ้าสีฟ้างาม เอาวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ มาให้เบิ่งจ้า หมู่นี้นี่จากแล้วบ่บาดนี้ งามบ่จ้า งามเนาะ โอ้ย ออนซอนเบิ่งแหน่ ออนซอนฟ้า งามอีหลีเด้อจ้าเด้อ งามงามงาม บรรยากาศ 3 ทุ่ม เดี๋ยว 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 ถ่าแหน่ <laughs> หมู่ก็เขียวสิเมือบ้านแล้ว รัสเซียจ้า มอสโกจ้า